สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาบินนะครับพามาบินดูภาพมุมสูงกัน จากรูปที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นแปลง 12 ไร่ นี่เห็นไหมฮะหญ้าเขียวไม่ใช่หญ้าดิ ทุ่งนาเขียวขจีเลยนะครับ เป็นแปลง 12 ไร่นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ห่างจากตัวจังหวัดอยู่แค่ประมาณ 15 กิโลเองนะ จังหวัดสุพรรณนะครับ จับ GPS นี่ 15 กิโลประมาณนั้น เห็นไหมครับ จากรูปเนี่ยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ น้ำนี่ค่อนข้างจะเต็มเขาเรียกว่าเต็มคูน้ำเลย ผมรีวิวบินโดรนกันเนี่ยประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์นะ แต่วันนี้ที่ผมมาทำคลิปใหม่เนี่ยประมาณวันที่ 21 มีนาคม ไม่ใช่ประมาณนะ 21 มีนาคมเลยเนี่ยนะครับ ข้างๆที่เห็นปลามะม่วงเนี่ยแปลงข้างๆนะแปลงข้างๆนะครับ ของเราเนี่ยเห็นไหมฮะ ของเราจะมีบ่อน้ำดูรูปดีๆนะครับ จะมีบ่อน้ำเนี่ยบ่อน้ำทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ใน 12 ไร่เนี่ย บ่อน้ำตรงนี้เนี่ย เกือบประมาณสัก 5 ไร่ได้นะครับ เห็นนาไหมครับ จะมีนาอยู่ 2 ส่วนนั่นแหละของเราทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง 2 ส่วนเลยนะครับ ข้อดีนี่มีเยอะเลยนะแปลงนี้ข้อดีเพียบคือมันเป็นเหมือนกับโคกหนองนาโมเดลอ่ะมีบ่อน้ำแล้วที่เป็นทุ่งนาสองช่วงเนี่ยเห็นไหมมันมีนาอยู่ 2 ช่วงเนี่ย เราจะมาปลูกต้นไม้ก็ได้ จะมาขุดบ่อเพิ่มอีกแล้วเอาดินมาถมสร้างบ้านก็ยังได้นะครับ จะมาปลูกพืชผักสวนครัวมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโออะไรได้หมดเลยนะครับ แต่มันมีข้อเสียอยู่ 3 ข้อรับได้ป่ะ3 ข้ออ่ะ 1 ไฟฟ้าประมาณ 300 เมตร 2 ประปาเนี่ยประมาณเหมือนกัน 300 เมตร แล้วก็ข้อ 3 300 เมตรนั่นคือหินคุก ถ้ารับ 3 ข้อนี้ได้แปลงนี้นี่สวยมากเห็นไหมครับดูจากรูปการบินโดรนนะครับแต่ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยมันมีการข้าวอ่ะเขาแก่ละเก็บเกี่ยวไปแล้วถ้ามาชมล่าสุดเนี่ยข้าวมันจะเหลือแต่ตอซังเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วแต่น้ำยังเต็มเปี่ยมขนาดนี้เลยนะครับจุดเด่นของแปลงนี้อีกคือรอบบ่อน้ำเนี่ยเขาปลูกหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียนี่ต้นสูงเท่าหัวเลยอ่ะนะครับเอาไว้ให้สัตว์อะไรกินอะไรหลายอย่างเนี่ยผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องหญ้าเนเปียเท่าไหร่นะ สวยใบก็สวยมากนะครับ เนี่ยเท่าที่ดูบรรยากาศนะมันสดชื่นนะครับมันสดชื่นนะครับ น้ำไม่ท่วมนะที่นี่น้ำไม่ท่วมนะครับแล้งหรือไม่แล้งท่านก็ดูเอาแล้วกันเดือนมีนากุมภาเนี่ยน้ำเต็มปิบขนาดนี้เลยนะครับ โฉนดบอกไปแล้วเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ถือว่าเป็นโฉนด number one อยู่แล้วคุดแดงหลายๆท่านก็รู้จักเนี่ยผมไม่รู้ว่ามองมุมสูงนี่เห็นไหมเนี่ยคือหญ้าเนเปียที่มันอยู่ข้างๆนะครับ ผมแนะนำนะแปลงเนี้ยคนที่ชอบสงบ รักสันโดษ เหมาะมากนะครับแต่ไม่เปี่ยวนะ300 เมตรข้างหน้าเนี่ยคือเพื่อนบ้านหมดเลยนะครับมองเห็นหลังคาเรือนไกลๆนะครับไม่ได้เปี่ยวอะไรมาก300 เมตรก็ขึ้นถนน ลาดยางเลยนะครับจากกรุงเทพมาประมาณ100 กิโลนะ100 กิโลก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งก็ถึงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่หาที่แปลงใหญ่เหมาะ ที่มีไอเดียที่จะทำพัฒนาเนี่ยเหมาะเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบในที่มีบ่อน้ำนี่เหมาะมาก12 ไร่เนี่ยขายยกแปลงอยู่3 ล้าน 9 3 ล้าน 9ผมมองนะ12 ไร่ถ้าล้อมรั้วนี่ก็ ก็หลายเกือบแสนเหมือนกันนะจะล้อมรั้วลวดหนามหมดเลยนะเพราะมัน4ด้านใช่ไหมก็เกือบแสนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครขุดบ่อเอาดินมาถมปลูกบ้านนั่นก็คือลดค่าใช้จ่ายได้ ก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่มีความชื่นชอบ ชื่นชมธรรมชาติ บางทีโอ้โหเหนื่อยทั้งชีวิตเหนื่อยกันมามากแล้วอะเหนื่อยกันมาเยอะละทำงานกันมาตั้งโอ้โหอายุจะ60 70อยากจะมีทรัพย์สินให้กับลูกหลานนะครับอยากจะมี บ้านริมน้ำอันเนี้ยริมน้ำเนี่ยริมบึงเนี่ยทำศาลาได้นะเอากระท่อมมาวางก็ได้นะครับพายเรือเล่นยังได้เลย ความลึกนี่น่าจะประมาณสัก 3-4 เมตรได้นะครับ อ่ะโอเคฝากติดตาม